เราจะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งของกลไกการเกิดวิวัฒนาการ ที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ก็มีวิวัฒนาการเพื่อต่อสู้กับโรคร้าย อย่างเช่นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในทวีปแอฟริกาครับ
เป็นเวลากว่าหมื่นปีที่มนุษย์ตั้งรกรากอยู่บนแผ่นดินทวีปแอฟริกาฝั่งตะวันตก โดยอาศัยการประมงเป็นเครื่องดำรงชีพ แต่เมื่อ สี่พัน ปีก่อน โรคร้ายได้ระบาดมาถึงที่นี่ และทำให้ผู้คนล้มตายลงเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือ โรคมาลาเรียหรือโรคไข้จับสั่น ซึ่งในปัจจุบันผู้คนที่ยังคงมีชีวิตอยู่นี้ ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงพลังของวิวัฒนาการ ที่ทำให้พวกเขาสามารถรอดชีวิตจากโรคร้ายได้ เพราะผลจากการกลายพันธุ์ของยีนเพียงแค่ยีนเดียว มาลาเรียเกิดจากเชื้อปรสิต โดยมียุงก้นป่องเป็นพาหนะ ซึ่งมนุษย์จะติดโรคจากเชื้อปรสิตนี้ด้วยการถูกยุงกัด จากนั้นเชื้อปรสิตจะเข้าไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงของมนุษย์ ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกาย ด้วยระยะเวลาเพียงสัปดาห์เดียว ปรสิตสามารถรุกรานเข้าไปยังเซลล์เม็ดเลือดแดง และเพิ่มจำนวนตัวมากขึ้น จนทำให้เซลล์แตกออก ปรสิตรุ่นลูกจะกลายเป็นอิสระในกระแสเลือด และเริ่มรุกรานเซลล์เม็ดเลือดแดงอื่นๆต่อไป ซึ่งโรคมาลาเรียแพร่ระบาดอยู่ทั่วไปในเขตแอฟริกาตะวันตก เช่นที่ประเทศเซเนกัล พบว่าเด็กส่วนใหญ่ติดโรคมาลาเรีย แต่น่าแปลกใจไปกว่านั้น คือถึงแม้ว่าพวกเขาจะเจ็บป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่กลับไม่มีความรุนแรง จนทำให้พวกเขาถึงแก่ความตายได้ ดอกเตอร์โรนัลด์ เนเกิล ชาวเซเนกัล ได้ศึกษายีนที่สร้างโปรตีนฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นสารสำคัญของเซลล์เม็ดเลือดแดง ยีนของเราทั้งหมดจะอยู่กันเป็นคู่ โดยพ่อแม่จะเป็นผู้ให้มาอย่างละครึ่ง ถ้ายีนฮีโมโกลบินเกิดการกลายพันธุ์ขึ้น โปรตีนฮีโมโกลบินที่ยีนสร้างขึ้นจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เนื่องจากการกลายพันธุ์เปลี่ยนแปลงภายในยีนเพียงเล็กน้อย กลับมีพลังมากพอที่จะทำให้โครงสร้างโมเลกุลของฮีโมโกลบินผิดปกติไป ส่งผลให้มีเม็ดเลือดแดงที่มีลักษณะผิดปกติไป คล้ายรูปเคียว หรือพระจันทร์เสี้ยว เราจึงเรียกยีนฮีโมโกลบินที่กลายพันธุ์ผิดปกตินี้ว่า ยีนเซลล์รูปเคียว หรือยีน sickle cell และเป็นที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งคือ คนที่มียีนเซลล์รูปเคียว สามารถรอดพ้นจากการติดเชื้อปรสิตของโรคมาลาเรียได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่เสี่ยงชีวิตเพราะมาลาเรีย และยังคงเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่งงาน และส่งต่อยีนนี้ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้ตูและฮาติม สองสามีภรรยาได้รับการป้องกันจากมาลาเรีย เพราะพวกเขาแต่ละคนนั้นมียีนเซลล์รูปเคียวอยู่เพียงชุดเดียว ส่วนลูกของพวกเขาจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับยีนกลายพันธุ์มาเพียงหนึ่งชุด หรือมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ยีนปกติทั้งคู่จากพ่อแม่ แล้วกลับมาทำให้เด็กมียีนปกตินี้เป็นอันตรายจากโรคติดเชื้อมาลาเรียได้ ในขณะที่มันยังมีโอกาสอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยที่ลูกสาวของพวกเขาจะได้รับยีนกลายพันธุ์มาสองชุด ซึ่งเด็กที่โชคร้ายได้รับยีนผิดปกติทั้งสองชุดนี้จะทำให้เกิดผลร้ายกับฮีโมโกลบินอย่างเต็มที่ ไม่ใช่เพียงแค่ครึ่งหนึ่งเหมือนในกรณีแรกฮีโมโกลบินของเธอจะกลายเป็นแท่งแข็งและทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงดูคล้ายรูปเคียว ถึงแม้ว่าจะไม่มีเชื้อปรสิตมาลาเรียก็ตามแต่การกลายพันธุ์ของยีนเพียงเล็กน้อยนี้กลับทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้เม็ดเลือดของเธอกลายเป็นรูปเคียวทีละเซลล์ทีละเซลล์ไปจนกีดขวางเส้นเลือดแคบๆของเธอเลือดของเธอจะหยุดไหลเวียนและทำให้เธออ่อนแรงลงและมีอาการเจ็บปวดทรมาน นักวิทยาศาสตร์จึงเรียกอาการที่เลือดหยุดไหลเวียนเพราะเซลล์เม็ดเลือดแดงกลายเป็นรูปเคียวนี้ว่าโรคโลหิตจางเซลล์รูปเคียวหรือโรคโลหิตจางซิกเกิลเซลล์ที่แม้ว่าชีวิตของเธอจะไม่สุขสบายแต่เราก็ยังสามารถใช้วิธีการทางการแพทย์ช่วยให้เธอรอดชีวิตจากโรคนี้ได้ ดังนั้นแม้ว่าโรคโลหิตจางเซลล์รูปเคียวนี้จะเป็นความผิดปกติที่ทำให้หลายคนเป็นอันตรายร้ายแรง แต่สำหรับอีกหลายคนมันเป็นเครื่องป้องกันและต้านทานโรคมาลาเรียซึ่งกรณีเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงผลกระทบของวิวัฒนาการจากการกลายพันธุ์ที่ได้เกิดขึ้นโดยการสุ่มแล้วอาจจะส่งผลเสียหรือกลับกลายเป็น